เอ้ยลงเมืองช่างเหนื่อยเหลือเกิน เอ้ยไอ้เหี้ยลืมใส่รองเท้าเอ้ยช่างมัน เฮ้ยนี่มันแร่อะไรเนี่ย ขอบคุณนายมากที่พาฉันมาที่นี่ มาขุดแร่เจอเพชรแล้วขุด ขุด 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 เอ้ย ทีนี้เราจะมาคาบดาบ diamond กันเนื่องจากว่าเราไม่มีโต๊ะ craft นะครับโต๊ะ craft มาแต่ไหนไม่รู้พระเจ้าให้มานะ ใส่ไปแล้ววางเพชรนี่เราจะได้ดาบเพชรอันทรงพลังมา เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะ เออก็แค่ Zombie กากๆเราไม่กลัวหรอก Zombie กากๆเฮ้ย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  โอ้ โอ้โหเหี้ยมึงอย่างชาวบ้านเลยมึงทำกูหน้าแตกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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 เฮ้ยมัน Zombie เหี้ยอะไรเนี่ย เออถอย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 อ้าอ้าอ้า อ้า ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเพราะผมโรบาชแนลนะครับอยู่ในเกมนะครับ mod รีวิว mod นะครับ หายกันไปนานมากนะครับนะมารีวิวผมก็กลับมารีวิว mod แล้วครับ จืบสำหรับคนที่สมาชิกใหม่อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมช่วงนี้มีทั้งรีวิว mod รีวิว Minecraft ในอนาคตอาจจะมีเกมอื่นนะ ช่วงนี้ยังเป็น Minecraft ตลอดช่วงนี้ก็รัก Minecraft เป็นช่องเกี่ยวกับรัก Minecraft นะครับ ท่านใดที่ยังดูคลิปนี้แรกอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับนะ ผมเกมเมอร์มือใหม่นะครับนี่เป็นตัวอย่างของ mod นะครับ mod นี้มีชื่อว่า New Zombie Mod นะครับเป็น mod สำหรับที่ผมโหลดมานะ ตอนนี้ผมเล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดเก้า นะครับนี่ให้ดูเลย นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของ mod นะครับนี่ซึ่งเวลาใส่มันจะ spawn ทั่วโลกนะ ซึ่ง Zombie ตัวเก่ายังอยู่ไหมยังอยู่นะครับแต่ว่า นี่จะเพิ่งเข้าไปนะสังเกตว่า Zombie แต่ตัวจะมีหน้าตาอันค่อนที่อัปลักษณ์อัปปีไอ้เหี้ยอัปปีชิบหายสัส ว่าจะดับของพวกนี้ซึ่งของพวกนี้สามารถกินได้นะครับนี่เป็นหัวใจนะครับ ซึ่งสามารถ spawn ได้ทั่วโลกเลยนะครับ และ เอ ไอ ดีกับ Zombie มันจะไล่กัดชาวบ้านนะครับ ผมจะเอาชาวบ้านทั้งตัวนะครับ โอเคไม่มีแถวนี้ครับซึ่งถ้าคุณต้องการเสกก็ได้นะครับ โดยการไปที่ Inventory แล้วก็มานี้ครับนี่ ได้หมดเลยซึ่ง แต่ตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างออกไปไม่ดีอาจจะเหมือนกันนะแต่ รูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ผมจะเอามารีวิวทั้งหมดนะครับ เอาทีรอดแล้วกันนะ มาถึงพระเอกของเรานะครับตุ๋ย ไอ้เหี้ยอะไร Zombie ตัวนี้เป็น Zombie ตัวนี้เป็น Zombie ที่แบบว่า ตัวพ่อกับเราครับ แต่หัวมันจะคดๆนะครับ เป็น Zombie ที่แม่งน่ากลัวมากนะ หนึ่ง สอง สาม ของพวกนี้ก็อยู่ในเป็นจำเพศพวกอาหารนะ เป็นพวกไส้พวกหัวใจนะครับ นี่ มีหนอนด้วยนะครับ texture ค่อนข้างที่จะฟุ้งฟิ้งนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ อืม มัน texture กระต่ายนี่นะ หุ้ยกระต่ายน่าเลี้ยงสัตว์ทุย เป็นกระต่าย นี่ไง Zombie girl Zombie เป็น Zombie ผู้หญิงนะครับ นี่ ผมต้องกำจัดทิ้งไปนะ แม่งรกชิบหายเลย รกมาก มา ต่อไปเป็น Zombie Zombie slow Zombie นั่นอย่าง Zombie ตัวนี้มันจะแบบว่าคลานนะครับผม ย้ำว่าคลานนะ แบบนี้นะครับ ชาวบ้านก็จะหนีเหมือนเดิม ส่วน Zombie ก็จะไล่กัดชาวบ้านเหมือนเดิมครับ Zombie นี้ผมว่า mod นี้สนุกนะ มันการลุ้นเออ มันเพิ่ม Zombie มาในโลก Zombie มากมายนะครับ ต่อไปเป็น Zombie dog Zombie เป็นหมา Zombie นะครับ โอ้โห เอาเชี่ยฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ต่อไปเป็น Zombie หืม ทอ ทอ Zombie Zombie สูงนะ ไอ้เหี้ยนี่เปรต ประเทศไทยเรียกว่าเปรตนะครับ อย่างเงี้ยฮะ ตาย ตายดิ ต่อไปเป็น ฮะ เอ็กโคสิฟ Zombie ถือระเบิด มันจะระเบิดไหม ระเบิดไหมวะ ลองลองดู เอาเหี้ยไม่ตามอีก ตามดิ เหมือนว่า Zombie ตัวนี้จะไม่ทำร้ายชาวบ้านนะครับ แต่คำถามคือมันทำร้ายเราไหม ไม่รู้ เราจะมาลุ้นกันภายหลังคลิปนะครับ นะมาลุ้นกันตอนหลังคลิปนะครับ เดี๋ยวมีคลิป บางคลิปตอนนี้ยังทำไม่ได้เดี๋ยวนะ รีวิว รีวิว รีวิวหมดก่อน นี่ Zombie ที่สงสัยมันจะเก็บไว้ในนี้ก่อนนะ มันก็ drop ลูกตาไปทำอะไรได้สักอย่างนี้แหละ ไปเป็น ใบ Zombie เหรอ เอ่อบี Zombie เป็น Zombie ที่มีสองหัวและหน้าตาโคตรอับปีเลยว่ะ เหี้ยน่ากลัวชิบหาย ต่อไปเป็น Zombie ของ ฮะ ฟรังเคนเหรอ เฮ้ย ฟรังเคนแบบวะ อ่านไม่ถูกนะครับ Zombie ตัวนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่า Zombie บางตัวอาจอาจจะมีฤทธิ์ที่ทนไฟนะครับ เนี่ยตัวนี้หน้าตาแม่งเอ้ย อัปปีชิบหาย เราเป็นโอน Zombie ครับ Zombie แก่นะครับผมก็เป็นแบบนี้ ซึ่งทุกตัวเนี่ย เอ ไอ เดียวกับ Zombie หมดเลยนะ มันจะไล่ฆ่าชาวบ้านหมดเลยนะ ถ้าผมฆ่า เออ มัน ตัวนี้ ตัวนี้มัน Zombie ที่ค่อนข้างเดินช้านะ ผมว่าพอๆกันนะ Zombie ต่อไปที่เราจะมาสน Zombie ต่อไปครับ ไปสล็อตต่อไปเลย ต่อไปเป็น Zombie เป็น dark Zombie นะครับ อืม น่ากลัวมาก โอ้โห มึงตายตาย โอ้โห กาก นี่ก็เป็น มีเหี้ยอะไรไม่รู้นะ มันตัวนี้สามารถพบเจอได้ทั่วไปนะครับ ทุกตัวเลย มาเป็น angry Zombie อะ Zombie ที่โกรธเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ Zombie นักล่า มันเป็น Zombie นักล่านะ ดูดิ ไม่เคยติดเนื้อด้วย มาเป็น นะ ดู Zombie เหรอ เป็นตุ๊กตา Zombie นะฮะ ตัวสูงหนึ่งบล็อก ซึ่งน่ากลัวมาก ถ้าคุณขุดเหมืองอย่างแล้ว คุณอาจเจอในเหมืองได้นะ ตัวนี้อันตราย เฮ้ย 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 เป็นนึงนะครับ เอาเหี้ย ตรงนี้ยินเสียงเพลงไหม เมื่อพอทีนี้ผมเสร็จ Zombie ตัวหลกมาเสียงเพลงแม่งก็มาเลยนะ มาถึงเสียงเพลงในเกมนะ ต่อไปเป็น Zombie big Zombie ครับ Zombie ตัวใหญ่สองหัวด้วย ไปเป็น angry Zombie Zombie ที่โกรธ มึงโกรธกูเหรอ กู game mode หนึ่งไอ้สัส ต่อไป อือหือ เสียงเพลงแม่ง ร้อนมาก ตอนนี้บ้านคนเดียวไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ปิด แอะเรียบร้อยปิด ต่อไปเป็น เป็น metal Zombie เหรอ นี่อะไรวะ โอ้โห มี มีกระดูกด้วย นายกระดูกนายงอกมา เอ้ย นาย นายตกตึกกระดูกหัก เอ้ย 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 โอ้ Zombie นี่อึดนะครับ sharpness ห้า โอ้ ตีหลายทีหลายตาย ที่เป็น Zombie crazy Zombie นะ Zombie ที่มันถือหัว เฮ้ย critical critical สองทีตาย โอ้ย evil Zombie เป็น Zombie ปีศาจนะพวกปีศาจเนี่ยมันจะทนไฟด้วยนะ ผมจะเสกให้ดูเลย นะ บอทนี้น่าสนใจนะครับ นี่แม่งไม่ตาย ไอ้สัส อึดมาก ต้องใช้ดาบฆ่าเนี่ย sharpness ดีสุดแล้วนะ ผมแนะนำ เป็น Zombie ครึ่งท่อนนะครับ เป็นเนื้อคล้ายผีมากกว่าเนี่ย ไม่ไม่ใช่ Zombie นะ นะครับ นะเดี๋ยวให้ดูดูมันตามชาวบ้านหน่อยได้ละ เอ ไอ ค่อนข้างที่จะเออนิดนึงนะครับ ช็อต แต่ตัวนี้ เฮ้ย ตัวนี้มันไม่ไม่มีความสามารถพิเศษตรงที่มัน มันเคลื่อนไหวได้เร็วมากนะครับ ตัวนี้ ความสามารถมันคือเคลื่อนไหวได้รวดเร็วกว่าตัวอื่นสังเกตนะ ดูดูแหละ คือมันไม่ต้องเดินอ่ะ มันมันลอยได้ เฮ้ย ไม่ใช่ตัว <laughs> ตัวนี้ มาดูนะ เห็นไหมไปนู่นแล้ว มันเดินเร็วมาก เคลื่อน เคลื่อนตัวได้เร็วกว่าตัวอื่นนะครับ หมดแล้วนะครับ ตัวต่อไปที่จะมาทดสอบ ขอเคลียร์ก่อน เดี๋ยวผมปรับโหมดนั่นคือแบบว่าแม่งลุมลุมสกรรม ชุดเกราะ ใส่ชุดเกราะก่อนดิ แม่งตาย สายชุเกาะ เกมอดโซน เทสโอเค เฮ้ยมันตามมันตามว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมันตาม เราจะยองยิงใกล้ๆมันนะ โอ้ยเหี้ยระเบิดอ๋อเป็น Zombie Zombie ที่มีความสามารถเดี่ยว creeper นะครับผมตัวนี้ไม่ไล่ชาวบ้านแต่มันจะไล่เรานะฮะมันจะไล่ฆ่าเรา ก็อันตรายเหี้ยๆนะฮะระวังไว้ด้วยเปลือก ครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามช่องผมอย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่องนี้มีอะไรอีกมากมายนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อย่าลืม subscribe